เลี้ยวซ้ายนี่ปากอำเภอปากช่องนะครับนี่ตรงนี้ก็มีทางแยกด้วยฮะ ตรงไปนครราชสีมาถนนมิตรภาพ ถนนหมายเลข2นี่ฮะอำเภอปากช่องนี่เลี้ยวซ้ายตรงนี้ได้ครับวังน้ำเขียวนี่คืออำเภอวังเขียวเนี่ยไปยูเทิร์นกลับมาข้างหน้าแล้วก็เลี้ยว ไปทางด้านโน้นนะ เลี้ยวไปทางด้านขวา นี่อำเภอวังน้ำเขียวนะ โอ้รถที่นี่ขี่เร็วแล้วขี่เร็วน่ากลัว เร็วแบบชเวียดจวัดอ่ะ อันนี้พูดตามที่เห็นนะครับไม่ได้วิจารณ์ครับ ก็ลองดูคลิปยาวๆหน่อยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ให้ดูว่ารถสายนี้ขี่รถจะเวียดจะวัดน่ากลัวผมไม่เคยเจอกลัวกลัวกลัว กลัวไก่ย่างพี่พรทิพย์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  น้อยนา โอ้ทำอะไรอ่ะ กรมตำรวจอ่ะ ศาลจังหวัด อ๋อนครพนมอยู่นี่ครับ หลายคันเนาะ หรือว่าเขาแซงเราไป
ยังไม่แซงเลย
เลยก็หลายคัน ถนนมิตรภาพครับ ช่วงนี้เป็นลาดยางเมื่อกี้ช่วงที่ผ่านมาเป็นถนนคอนกรีต คือของไทยเขา ลาดยางแล้วก็ตัดเป็นคอนกรีตเป็นช่วงๆอ่ะ ขี่เร็วไม่ได้ครับขี่เร็วไม่ได้ช่วงเช้าๆนี่ตำรวจเขากวดขัน เดี๋ยวก็เจอดี ไม่ร้อนอ่ะบรรยากาศดีน่านั่งกลางเกาะถนน ใช้กล้องด้วย ขอบคุณครับที่ติดตาม Channel นะครับ ตอนนี้ยอดวิวมันสูสีกับบ้านนะครับ ถ้ายอดวิวสูสีกับบ้านนะจะเอาถนนลงดีกว่า ลงบ้านหลังเบลเลอร์เมื่อวานคนดูไป100 กว่า 178เมื่อกี้ก็ไปเช็คส่วนคลิปบ้านลงเมื่อวานเหมือนกัน100ดู157
เปลี่ยนเป็นลง Shorts แทน
ต้องไปนั่งตัดต่อหาฉากเด็ดๆลง
นั่นแหละ เพราะว่าถ้า
ต้องขยัน
คลิปเต็มคนดูน้อยเปลี่ยนเป็นลง Shorts แทน
ขอก้าวขวานะครับ ขี่รถด้วยความระมัดระวังนะครับจะออกซ้ายออกขวาต้องมองข้างให้ดีฮะ เนี่ยหรือว่าเราจะก้าวซ้ายเราต้องมองให้ดีโอ้รถ ว่างไปได้เลยครับ อยู่ขวาแช่นานไม่ได้นะครับ อันตรายครับไว้คนอื่นแซงครับ <laughs> ขี่รถพอประมาณครับอย่าทืบแรงครับ เห็นว่ารถแรงทืบปักเดียวเจอตำรวจอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวก็จับโกรธอีก <laughs> ชอบโกรธไม่รู้เป็นไรนะครับเพราะเขาจับโกรธ <laughs> หาว่ากลั่นแกล้งอะไรแบบเนี้ยตัวเองทำอะไรก็ไม่เคยคิดแต่ว่า เมื่อก่อนโอ้โหขี่เร็วจริงนะเมื่อก่อนเวลาขี่จบกลับไปถึงที่นะจะตบหน้าตัวเอง หรือถ้าไม่ตบก็จะพูดกันว่าทำไมทำอย่างนี้ จะรีบไปไหน ถ้าพลาดขึ้นมานี่แย่นะบอกให้ ก่อนโอ้โหเหยียบแบบจะเวียดจะวาดจะเวียดจะวาดอ่ะมีรถใหม่เอิดภาษาใต้ว่าเอิด ไม่ได้ว่าใครครับว่าเจ้าของคลิปนะครับคนขับรถนะฮะเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ฮะ แต่สังเกตดิมีแต่คนอื่นแซงเราเราไม่แซงคนอื่น <laughs> เดี๋ยวทำคลิปเล่าเรื่องผีครับแต่ว่าต้องตั้งใจไปฝึกเล่า เอาแล้วครับเอาแล้วครับพี่น้อง คนดีคนนั้นไม่ดีอะ <laughs> เดินไม่แต่เสื้อ โอ้ยเป็นชีวิตคนเราเนาะอำเภอบ่อทองไม่ใช่ฮะขอโทษทีบ้านบ่อทองบ้านหนองจาน เลี้ยวซ้ายครับอำเภอสีคิ้วกับนครราชสีมาตรงไปก่อนครับ นี่ ช่องตามรอย Channel นะครับ โอ้โคราชภูเขานี่สวยนะท่านผู้ชม โคราชนี่ภูเขาสวย ขอก้าวฝาอีกนะครับประวัติว่างแล้วครับ นางหนูเอ้ยจะขี่รถร่อนไปร่อนมาอันตรายเด้อ <laughs> ตอนนี้ก็เข้าเลนกลางแล้วนะครับ อำเภอสีคิ้ว อำเภอปากช่องนี้เข้าได้หลายช่องทางนะ อ่ะผมตัดคลิปก่อนครับเดี๋ยวดูมาคลิปต่อครับคลิปต่อครับโอ้โหมอเตอร์เวย์พี่น้อง